นี่นาย ซ่งเทียนหาว
เธอรู้จักฉัน ไม่น่าแปลกใจเลย เมื่อกี้เธอพูดถึงลีเสี่ยวฟาน เธอคงมาทำธุระแทนเขาสินะ เขาสามารถโค่นมู่หลงหยุนไห่ได้จริงๆ นอกเหนือความคาดหมายของฉันเลย แต่โชคดีที่เขายังไม่ตาย ไม่งั้นฉันจะไปหาคู่ต่อสู้อย่างเขาได้ที่ไหนอีก
อย่าดูถูกฉันนะ
ดูถูก เธอเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า
ความต่างชั้น มันห่างกันขนาดนี้เลยเหรอ น่าขายหน้าจริงๆ ถ้าฉันแข็งแกร่งกว่านี้อีกสักหน่อย
หืม ใช่ นั่นแหละ แววตานั้น ความโกรธนั้น แต่กลับไร้พลังต่อต้านอะไรเลย สีหน้านั่นแหละ ความโกรธและความสิ้นหวังของพวกอ่อนแอที่ถูกพวกแข็งแกร่งเหยียบย่ำ ฮ่าฮ่า ฉันชอบความรู้สึกแบบนี้จริงๆ ฮ่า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  ฉันเปลี่ยนใจแล้ว แทนที่จะส่งพวกแกไปตายตอนนี้ บางทีให้พวกแกไปเพิ่มความสนุกให้กับหลี่เสี่ยวฟาน อาจจะน่าสนใจกว่าละมั้ง เจ้าลัทธิดอกบัวดำมันก็แค่ขยะคนหนึ่ง เสียดายพรสวรรค์และพลังของมันจริงๆ แต่ไอของเล่นที่คิดค้นขึ้นมานี่ กลับเป็นของดีเสียด้วย
ดอกบัวดำนี่ คือเป้าหมายของนาย นายต้องการอะไรกันแน่
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันอยากให้หลี่เสี่ยวฟานเล่นเกมนี้กับฉันต่อ แต่หมอนั่นมันแข็งแกร่งเกินไปจริงๆ คิดคิดดูแล้ว มันเหมือนเปิดสูตรโกงเลย แม้แต่ผู้เยี่ยมยุทธระดับสูงยังจัดการมันไม่ได้ ฉันเลยต้องเปลี่ยนแผนเล็กน้อย ฉันต้องใช้สมองมากขึ้นหน่อย โชคดีที่โชคเข้าข้างฉัน ทำให้ฉันพบคนคนนั้นกับของที่เขาทิ้งไว้ เสี่ยวฟานคงไม่คิดหรอกว่า คนที่เขาพยายามตามหาอย่างยากลำบาก ฉันน่ะรู้ตัวอยู่แล้วว่าเป็นใคร พอแล้ว เรื่องไร้สาระจบลงได้แล้ว ได้เวลาฝันดีแล้วล่ะ
วันที่สอง
พี่เสี่ยวฟาน มีข่าวจากฝั่งงูพิษแล้ว พวกเขาพยายามจับเป้าหมาย แต่เป้าหมายขัดขืนอย่างหนัก สุดท้ายก็จับตัวเป็นๆไม่ได้ ร่องรอยก็ขาดหายอีกแล้ว
ร่องรอยขาดหาย แล้วตอนนี้งูพิษอยู่ไหน
น่าจะกำลังเดินทางกลับอยู่นะ พี่เสี่ยวฟาน เกิดเรื่องแล้ว ฉันเพิ่งได้ยินมาจากในเมือง พิธีกรรมของลัทธิบัวดำถูกเลื่อนขึ้น จะจัดตอนบ่ายวันนี้เลย
เลื่อนขึ้นเหรอ แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยอี้ซ่างนั่น ไม่ใช่ว่าทุกอย่างราบรื่นดีอยู่ กำลังเตรียมการดักจับไม่ใช่เหรอ
อาจจะเป็นเพราะลัทธิบัวดำรู้สึกถึงบางอย่างผิดปกติ เลยรีบจัดพิธีขึ้นมาก่อน นี่คือยันที่ฉันเพิ่งเขียนเสร็จ แต่ละคนเก็บไว้ดีๆ อาจจะได้ใช้ พี่เสี่ยวฟาน นี่คือ ถือว่ายันนี้เป็นเครื่องป้องกันตัวนายก็แล้วกัน ไปเถอะ พวกเราจะตรงไปที่สถานที่จัดพิธีเลย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ